Station แรกเป็น slalom ครับ เราจะเข้าโค้งกันที่ความเร็วประมาณ 40 ครับ เป็นการเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับ
โอ้ย โอ้ย
และต่อด้วย High Speed Curve ครับ เป็นการ
เงาะมันเร็วไปเงาะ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 มันเร็วไป มึงเร็วสุดใน instructor เลยเงาะ
เห็นบอกว่าเอาผ่านเดือดร้อนมากอะตอนเนี้ย
โอ้
สวัสดี
เข้าทางเลย
ทำไมนายพูดถูกใจขนาดนี้ เฮ้ยไม่ลอยได้เฮ้ยเหี้ยผี อย่าไปเล่นเจ้าที่เจ้าทางไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเป็นอะไรไม่ได้ปาดน้ำตาพี่อะไร
ไป มึงรีบถ่ายงานเพราะเราเป็นมืออาชีพ
ก็
เดี๋ยวเก็บมุมอะไรต่างๆแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไป
ก็อับตุล
ได้ยินเสียงป่ะ
ในหูเขาเป็นเสียงแบบ
ก็อับตุล ก็อับตุลกูอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มึงได้ยินมึงกูป่ะ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
เฮ้ยกูไม่ถ่ายดีกว่ากูรีบไปดีกว่ากูว่าเชฟน่าจะหนักแล้วล่ะมันถึงมีกระแสจิตมา
กูอยู่นี่เพื่อนกูอยู่นี่